มาถ่ายเอาทางงาม
เฮ็ดหยังสุรพร
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ส่งวิดีโอให้ป้าเจี๊ยบ
ว่า
มันจะมากินผักปีใหม่ว่าซั่น
โอ้ย กินผักปีใหม่
น้ำใส่ในเพชร เติมอาหารบ่
เติมน้ำก่อน
อาหารพร้อม
อาหารได้แล้ว
ได้หยัง
ได้ต้มไก่ <laughs> กินมื้อหลายอาหารนั่นเป็นมื้อแล้วเนาะ
เออ
เออ
เป็นจักหน่อยเลยติ
แม่น จักหน่อยเนาะ สุรพรอะไร โอ้ ผักงามเนาะ สุรพรเนาะ
จังว่า มาลักเอาเด้อ
เออ สิมาลักก่อน
มันขึ้นเอาไปหมกละหมกเขียด
คนเอาเข้าฮอดเฮือนบ่ล่ะ ย่านมันขวม บ่ได้เอาใส่ถุงว่าซั่น โอ้ คนเฮ็ดขวมซะเนาะ เขาถุงใส่ว่าซั่น ฮอดเฮือนอยู่บ่
อ๋อ บ่ฮอดจั่งใดเนาะ
ย่านมันเฮ็ดขวม เลยว่า โอ้ย คิดนำเขาแล้ว ย่านมันบ่อันนั้น
ย่านยายกินบ่ได้อยู่
เป็นหยัง
จักแล้วย่านแพ้เขียด
อ๋อ เขียดสุกบ่เป็นหยัง แต่ว่ามันเฮ็ดบ่แซ่บ มันเฮ็ดบ่ได้นี่
เออ นั่นล่ะ
บ่ได้มักได้หยังอิหยัง
มันงามแล้ว มันโทรชวนป้าเจี๊ยบอยู่ตั๊ว
มาอยู่
ยายวี
มาอยู่
โอ้ บ่อย ป้าเจี๊ยบโทรมาแล้วบ่
แม่น
เก๋เด้ มันก็สิชวนลูกชวนหลานมาเฮ็ดบุญนั่นล่ะ
น้องเด้อว่าซั่น ก็มีใหญ่มามันก็อยากมาอยู่เด้อ
มาโลด เพิ่นบ่ได้ซีเรียส บ่ได้ไปคิดฝังจิตฝังใจต่ออิหยังก็ได้ <coughs> อ้าย ได้กินแล้วแต่ยายนี่ งามล่ะ กินนำบ่ทันแล้วบัดนี้
ซุ่มบักถั่วคือบ่ถ่าย กำลังออกดอก